จะมาแนะนำ ว่าแต่ละส่วนมีอะไรบ้าง <coughs> นี่เป็น ส่วนของกิฟ กิฟมือแล้วก็ตัวยิงแมกนีโตนะครับ จะอยู่ตรงนี้ แบบนี้นะครับ สายไฟก็จะเดินมาประมาณนี้ จะเป็นราง รางประคองปืน ตรงนี้ก็เป็นช่องแม็ก ตัวนี้เป็น ห้องรังเพลิงครับผม ข้างหน้าเป็นวาล์วออโต้ ปรับปรุงแก้ไขใหม่นะครับ เป็นคราบ เป็น เป็นครีม ไม่ใช่ครีม จาระบี จาระบีขาว ผมใส่ไปนิดนึง เพื่อความลื่นไหล เปลี่ยนใหม่ตรงนี้ เปลี่ยนสปริง เปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับ ลูกค้าเอาไปยัดเข้าไปข้างในเลยครับ ตอนใส่ <laughs> นี่นะครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็ห้องรังเพลิงนะครับ แบบนี้ ไม่วางกลวยนะครับ ผมไม่ได้วางกลวยข้างใน จะเป็นห้อง ห้องรังเพลิงจะอยู่ตรงนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ กลวย จะเป็นตัวรถตรงนี้ครับ จะทำตรงนี้ให้เป็นกลวยครับ เป็นหนึ่งช่อง แล้วก็รถตรงนี้ แล้วก็มีสามหุ่นสี่หุ่นข้างในนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ขึ้นไป ตรงนี้ปิดตายนะครับ ตรงนี้ปิดท้าย ปิด แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ชุดลูกเลื่อน ลองมาประกอบกันเลยครับ ตรงนี้ ก็ใส่ตัว ไฟก่อน ก็ส่งกลับมาแก้ไข ก็จะมาประกอบให้ดูเลย อ่ะ นี่นะครับ ก็จะมีล็อก สไลด์แบบนี้ ก็ จัดสายไฟ นะครับ ต่อไปก็ใส่ลำกล้องนะครับ ลำกล้องเป็นลำกล้อง สิบเอ็ด มิลนะครับ ผมใช้ สิบเอ็ด มิล นี่นะครับ เราเลื่อน เลื่อนเข้ามาแบบนี้ มันจะมีสลักอยู่ ปึ๊บ แล้วก็หมุนเข้า ชึบ ชุดดึงแก๊สนะครับ ชุดดึงแก๊สหน้า แล้วก็แทงลูก แมกกาซีน แล้วก็ตัวดึง ดึงลูกเลื่อนนะครับ ใช่ไหม สปริงมีเยอะครับ ผมซื้อมา กล่องนึง นี่แล้วก็ มา ค่อยๆดัน ชึบ นี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้ ลักษณะนี้นะครับต่อไปก็ ใส่ตัวประคองแก๊สนะครับนี่เป็นตัวประคองแก๊สหน้านะครับ ก็ยังไม่ได้ขัดไม่ได้ตกแต่งอะไรก็ยังเป็น เป็น เศษนี้อยู่ ใส่เข้าไป ตรงนี้ก็บิดได้นะครับ เวลาเราใส่แก๊สก็บิดหนี บิด นี่นะครับผมใช้เป็นเข็มเบอร์ ยี่สิบอะไรวะ ยี่สิบสี่หรือว่ายี่สิบสามไม่รู้อะสีม่วงอะ หาดูก่อนนะครับ นี่เจอละ นี่มันก็จะแบบนี้นะครับ ดึงแบบนี้ เห็นไหมครับ พอเราดึงแก๊สมาเนี่ยมันสุดละ เราดึงสปริงได้อีกนะครับเนี่ยมันก็จะ ดึงตามกันมาครับ โอเคแล้วก็มาใส่ ลูกเลื่อนนะครับ ที่ใส่ลูกเลื่อนก็ ดึงตัวนี้มาปุ๊บ ใส่ลูกเลื่อนเข้าไป นี่ นี่นะครับ ลูกเลื่อนผมจะลื่นๆเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำยาไอจาระบีขาวนะ ปิวปิว นี่นะครับอีกทีหนึ่ง ดึงแก๊ส ปล่อยนะครับ ดันนิดนึงตบนึงแล้วยิง เดี๋ยวนะครับหูจะแตกครับ วิ่งวิ่งเลยครับดังมากครับดังบีบนิดนึง นี่ล็อกไว้ละกาวร้อนกับน็อต เดี๋ยวนะ ใส่สิ ใส่สิ เออ นี่ นี่นะครับ เพื่อสวยงามและแน่นหนาครับไม่ให้มันล็อกแลกล็อกแลกนะครับ โอเค นี่ก็เป็นพันท้าย ตรงนี้เป็นที่รองแก้มเลื่อนออกได้โอ้ไปอีกแล้วเว้ย ตรงนี้ก็ พันท้ายเลื่อนได้นะครับ ก็ถ้าเราอยากปรับระยะก็มา ปรับตรงนี้เลื่อน นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้แมกกาซีนก็จะใส่ไม่ด็อกเล็กนะจากตรงนี้นะครับ
ครับก็เป็น
ถ้าใส่ตรงนี้มันก็จะอาจจะไหลไปข้างหน้า ก็สปริงนะครับตรงนี้ดีมาก นะโอเค นี่นะครับ โอเคก็ใส่เข้าไปแบบนี้ไม่ต้องถอดแมกกาซีนออกนะครับ สอง สาม สี่ ห้า ก็ เดี๋ยวดูคลิปยิง ตอนนี้
ไม่แถมนะครับขาตั้งนี้ ใส่อันนี้เพิ่มเข้าไปครับ มันไม่ได้ช่วยลดเสียงนะอาจจะดังขึ้นด้วยซ้ำนะเดี๋ยวลอง ดังแบบแสบๆ ดังแบบแสบๆนะครับ ความยาวก็ประมาณเมตรกว่าๆนะครับ ทำท้ายหลัง ล็อก ตกขึ้นนะครับ ขึ้น ดึง ปล่อย กลับลง ไม่ออก อ่า